แบบประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
พวกเราโรงเรียน
แบ่งเป็น 6 มิติได้แก่ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มิติที่ 2 การเรียนรู้ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มิติที่ 5 นโยบาย มิติที่ 6 การบริหารการเงิน มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนบ้านนกงาง มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ มีการปรับลดเวลาในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง จัดเหลื่อมเวลาในการทำกิจกรรมนักเรียน มีมาตรการให้เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ มีการกำหนดให้ใช้ของใช้ส่วนตัว เช่นช้อน แก้วน้ำ กล่องข้าว มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่สำหรับแยกผู้ที่มีอาการเสี่ยง มีนักเรียนแกนนำ จิตอาสา เป็นอาสาสมัครในการดำเนินกิจกรรมตามมาตรการความปลอดภัย 1. มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ได้แก่ การจัดโต๊ะเรียน หรือโต๊ะที่ใช้ในการทำกิจกรรม หรือกำหนดจุดยืน โดยการทำสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งระยะห่างอย่างชัดเจน 2. มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% 3. มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอและใช้งานได้สะดวก โดยโรงเรียนบ้านนกงาง มีจุดล้างมือและสบู่ทุกอาคารเรียน มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดประจำห้องเรียนทุกห้อง 4. มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา 5. มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค เช่น มีการสลับวันเรียน ห้องคู่ห้องคี่ หรือการลดความแออัดในห้องเรียน และในการทำกิจกรรมต่างๆ 6. มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม ห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน และพื้นที่สัมผัสร่วม 7. มีมาตรการให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ร้อน กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง งดการกินอาหารร่วมกัน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ นักเรียนโรงเรียนบ้านนกงาง นำช้อน กล่องข้าว แก้วน้ำ และอุปกรณ์ส่วนตัวมาใช้ และมีการเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหารทุกครั้ง
ร่วมกันสร้างให้
8. มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปพลิเคชัน หรือลงทะเบียนการบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน 9. มีการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนกงาง มีประกาศโรงเรียน เรื่องนโยบายความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการเว้นระยะห่างในการนั่งเรียน ห้องเรียนมีอากาศถ่ายเทสะดวก มีถังขยะแบบมีฝาปิด 10. มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร รู้จักหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโควิด -19 และให้ตรวจด้วยชุด ATK เมื่อพบว่าตนเองมีความเสี่ยงสูง หรือมีอาการไม่สบายในลักษณะอาการของโควิด -19 11. มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนอายุ 5-11 ปี และอายุ 12-17 ปี รวมทั้งครู บุคลากร และผู้ปกครอง เข้าถึงวัคซีนป้องกันโควิด -19 ตามแนวทางที่รัฐกำหนด 12. มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง หรือให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนกงางมีการส่งเสริมด้านการเรียนรู้ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆแก่นักเรียน และผู้ปกครอง รวมทั้งชุมชนอยู่เสมอ การเตรียมความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน การกำหนดระยะเวลาในการใช้สื่อออนไลน์ที่เหมาะสม คือ ระดับประถมศึกษาไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน ระดับมัธยมศึกษาไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน และการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย 13. มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สอดคล้องตามช่วงวัยของผู้เรียน 14 มีการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดให้ความรู้การปฏิบัติตน เพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิดสูงสุด ตลอดจนแนะนำนักเรียน ครู ให้สามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับโรคโควิด -19 จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนบ้านนกงางได้ดำเนินการดังนี้ การมอบหน้ากากอนามัย การปรับรูปแบบการเรียนให้เหมาะสมกับวิธีที่นักเรียนสามารถเรียนได้ โดยไม่กระทบกับสภาพครอบครัวของนักเรียน การส่งเสริมบริการสุขภาพ การส่งเสริมการทำความสะอาด และจัดสภาพแวดล้อมที่พัก การส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อม สถานที่ปฏิบัติศาสนกิจให้เหมาะสม การติดตามดูแลนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ให้เรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม 15 มีการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัย และชุดตรวจ ATK ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนบ้านนกงาง มีแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ป่วย กักตัวหรือปิดโรงเรียน มีการเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสารเพื่อลดความรังเกียจและการตีตาทางสังคม มีการเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร และการกักตัวให้ครบตามระยะเวลาที่กำหนด และมีการกำหนดแนวปฏิบัติที่ชัดเจน 16 มีแผนเผชิญเหตุ แนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษา 17 มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการติดเชื้อและการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตีตาทางสังคมต่อผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนบ้านนกงางมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้ เรื่องการป้องกันโรคโควิด -19 แก่นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนอยู่เสมอ มีนโยบายและแนวทางป้องกันที่ชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหารือแนวทางการดำเนินงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีการแต่งตั้งคณะทำงานการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 มีมาตรการจัดการเรื่องความสะอาดบนรถรับส่งนักเรียน 18 มีนโยบายเป็นลายลักษณ์ เน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในสถานศึกษา ให้ครู นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชนรับทราบ และถือปฏิบัติอย่างทั่วถึง 19 มีนโยบายการควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปกลับสถานศึกษาอย่างปลอดภัย โดยมีการทำ MOU ระหว่างผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน และโรงเรียน bannokngang มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียน bannokngang มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเหมาะสม มีการหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ ตรวจและป้องกันโควิด-19 มีการประสานงานเพื่อแสวงหาแหล่งทุนสนับสนุนในการดำเนินงาน อีกทั้งมีการจัดหาบุคลากรเพิ่มเติมในการดูแลนักเรียน 20 มีการจัดสรรงบประมาณหรือแสวงหางบประมาณจากภายนอกสำหรับการดำเนินงานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา โรงเรียน bannokngang ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานข้อกำหนดครบทั้ง 20 ข้อ ผลการประเมิน ผ่านมาตรฐาน